ด้วยนะคะ วันนี้พบกับ Channel ช่องพี่นกนะคะ Bird KAEWTA LIFE นะคะ Bird ซิกไลสร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ วันนี้พี่นกนำแอปดีๆมาเสนอนะคะ ก็คือ Cash Step นะคะ โอเค ก่อนอื่นเราไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Cash Step นะคะ P S นะคะ พิมพ์คำว่า Cash Step นะคะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดไปที่แอปนะคะ นี่เลยนะคะ กดที่ next นะคะ กดที่ next นะ แล้วก็กดถูกต้องนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าจะเข้าล็อกอินด้วยระบบอะไรนะคะ ก็มี Facebook มี Google นะคะ มี Twitter นะคะ ก็พี่นกเข้าล็อกอินด้วย Facebook นะคะ ดำเนินการนะคะ เสร็จแล้วเปิดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ ดำเนินการต่อเสร็จแล้วเราก็จะได้เข้าสู่ระบบนะคะ อนุญาตนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แอปนี้สร้างรายได้ด้วยการเก็บ ก้าวเดินนะคะ ก็จะได้ หนึ่งดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับบุคคลที่ใช้แอปพลิเคชันนะคะ แต่ละคนก็จะมีทั้งหมดกี่ก้าวกี่ก้าวนะคะ ในส่วนของพี่นกก็จะไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูว่าเราจะมีรายได้จากตรงไหนนะคะ นี่เป็นรายได้จากการที่เราเช็คนะคะ การใช้แอปนะคะ เมื่อเราเปิดมาใช้แอปนะคะ ถึงสิบเช็คอินนะคะ ที่เราเช็คอินทุกๆวันสิบเช็คอินก็จะได้หนึ่งดาวนะคะ ยี่สิบเช็คอินก็จะได้สองดาว ถึงหนึ่งร้อยเช็คอินเราก็จะได้หมดภารกิจคือหนึ่งร้อยเช็คอินก็จะได้ห้าดาว ห้าดาวก็แลกหนึ่งดอลลาร์ ก็มีตรงไหนอีกบ้างนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นภารกิจนะ อันนี้ภารกิจให้เราทำทำงานนะคะ นี่ แล้วก็มาภารกิจนี้นะคะ ส่วนภารกิจนี้ก็คือให้เราใช้แอปนะคะ use the app นะคะ ใช้แอปทุกวันนะคะ ก็คือแลกเหมือนเดิมนะคะ ห้าดาว แลกหนึ่งดอลลาร์นะ ก็คือถ้าเราเปิดใช้แอปพลิเคชัน เจ็ด วัน เราก็จะได้ หนึ่ง ดาว สิบสี่ วันได้ สอง ดาว ยี่สิบเอ็ด วันได้ สาม ดาว จนกระทั่ง ห้าสิบ วันเราก็จะได้ ห้า ดาว เราก็แลกเป็น หนึ่ง ดอลลาร์นะทุกคน แล้วก็กดออกไปนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเราจะทำภารกิจตรงไหนเราก็มากดตรงนี้นะ ถ้าเราจะทำภารกิจเช็คอินเราก็มากดตรงนี้นะ กดตรงนี้ก็จะมีโฆษณาขึ้นไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะมันเป็นแอปฟรี แล้วก็เราก็กดปิดไปนะ นี่เลย เมื่อเราเช็คอินเราก็ไปปฏิบัติตามภารกิจเช็คอินนะคะค่ะทุกคน ก็เช็คอินได้เราก็จะได้ สองร้อย point นะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปดูที่ขั้นตอนการเบิกเงินนะคะทุกคน เราก็ไปที่รูปคนนะคะ เสร็จแล้วไปที่ cash out นะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะมาบอกให้เบิกเงินใน PayPal อันนี้พี่นกยังไม่ได้มีดอลลาร์เข้านะคะ เพราะว่าเพิ่งสมัครนะคะ แล้วก็มาแนะนำให้คุณเหมือนกันนะคะ แอปนี้จ่ายจริงนะคะ พี่นก search ดูในพันทิปโน่นนี่นั่นเยอะแยะแล้ว เบิกได้สูงสุด สิบ ดอลลาร์นะคะ ทุกคนก็จะบอกเราไว้ตรงนี้เลย โอเคนะ สำหรับแอป CashStep นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ สมัครง่ายนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการหาเงินออนไลน์แอปฟรี เดี๋ยวพี่นกจะคัดสรรแอปมาให้คุณเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ